สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ จะมาสาธิตวิธีการสมัครใช้ Adobe Stock นะคะ เพื่อเก็บภาพขายภาพ แต่ต้องบอกก่อนว่าวิดีโอนี้เป็นกลวิธีที่ ง่ายๆเลยนะคะ สอนสมัครแบบง่ายๆคร่าวๆ ซึ่ง จะมีอะไรที่แบบละเอียดกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะสำหรับ Adobe Stock ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะ นี่เลยนี่จะเป็นเว็บไซต์ของ Adobe Stock ที่เราจะสมัครกันค่ะ คลิกแล้วเราก็จะมาที่หน้าแรกนะคะ หน้าแรกคุณก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะ คลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็จะลงทะเบียนกันโดยที่สามารถลงทะเบียนด้วย Google หรือ Gmail ที่ล็อกอินอยู่ในระบบนะคะ หรือจะ Facebook หรือว่า Apple ก็ได้แล้วแต่ ก็ทีนี้จะสาธิตด้วย Google นะคะ ก็เลือกมา Gmail หนึ่งที่ล็อกอินใช้อยู่นะคะ โอเค เรียบร้อยเราก็มาที่หน้านี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล ชื่อสกุล นะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดคุณก็ ใส่ได้เลยนะคะ ประเทศ แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ ว่าต้องการให้เขาติดต่อเราผ่านอีเมลไหม แล้วก็มาเลือกนี่นะคะ โอเคมาแล้วหน้าแรกนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าแรกคุณก็ จะเห็นว่าจะมีอันนี้ก็เหมือน ห้องสมุด <laughs> ห้องสมุดของฉันก็คือเป็นคลังนั่นแหละ คลังข้อมูลอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเซลล์ขาย ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของราคา อันนี้ก็จะเป็น พวก บัญชีต่างๆอะค่ะ เพิ่มปรับแก้ไขข้อมูลนะคะ อ่ะถ้าคุณมาคลิกตรงนี้เนาะเขาก็จะขึ้นมานะคะ เป็นข้อมูลคร่าวๆไม่ว่าจะเป็น อีเมลอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถคลิกตรง จัดการบัญชีได้นะคะ เพื่อที่จะปรับแก้ต่างๆ ลองคลิกเข้าไปนะคะ พอมาหน้านี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลชื่อสกุลหรือว่าอีเมลต่างๆ ทีนี้คุณลองคลิกไปที่ edit profile ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไป ก็จะมาที่หน้านี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพ ชื่อนะคะ แล้วก็อื่นๆ คุณสามารถปรับแก้เพิ่มเติมตรงนี้ได้นะคะ นี่เนี่ยในส่วนนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเป็นการเพิ่มความปลอดภัยต่างๆ ข้อมูลส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็ยังอยู่ในหน้าเดิมนะคะ คือหน้าบัญชีเลื่อนมานะคะ เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลประมาณนี้ ก็ลองเช็ค อีเมลนะคะว่าได้รับการยืนยันแล้วหรือยัง ทีนี้คุณก็ สามารถเช็คผ่านอีเมลของคุณได้ด้วยนะคะ กล่องข้อความว่ามีข่าวสารอะไรจาก Adobe Stock เข้ามาบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของภาษา ภาษาแรกภาษาที่2นะคะ เปลี่ยนได้เพิ่มเติมได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้คุณเห็นส่วนนี้ไหมคะ Adobe Account ตรงนี้ค่ะ เนี่ยถ้าขึ้นแบบนี้ คุณอาจจะสังเกตว่า เอ๊ะ แล้วคำว่า Adobe Stock มันหายไปไหน จริงๆ เขาก็เหมือนแบบอยู่ในเครือเดียวกัน เพียงแต่ว่าคือโดยส่วนตัวที่ทำนะคะ ตอนแรกก็ตกใจแล้วก็งงเหมือนกันว่า เอ๊ะ อ้าวทำไมมันเป็น Adobe Account ก็คือหมายถึงบัญชี Adobe นั่นแหละนะคะ เพียงแค่ว่าถ้าเกิดคุณสมมุติว่าเป็นวิธีที่แบบซื่อๆนะคะ ตอนที่ทำก็เป็นวิธีซื่อๆเลยก็คือไปพิมพ์ใน Google มาเอา Adobe Stock แล้วก็พอคลิกที่ลิงก์ Adobe Stock ปุ๊บอะค่ะ มันก็จะไปที่หน้าบัญชีที่เราทำการลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนั่นแหละนะคะ เพราะนั้นสามารถใช้วิธีซื่อๆแบบนั้นได้เลยนะคะ ตอนแรกก็งง แต่หรืออย่างไรก็ตามคุณก็สามารถไปดูที่หน้าแรกหรือคลิกตรงนี้ก็ได้นะคะอ่ะทีนี้เราเนี่ยเห็นไหมคะตรงเนี้ย Adobe Stock นะคะ ทีนี้เราพอเรามาหน้านี้กันแล้วเนี่ยนะคะ คุณเห็นคำว่า Sale นะ pricing ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกันโดยเฉพาะ Sale เนี่ยนะ เราจะดูกันที่ Sale แล้วก็ตรง My Library ก็เหมือนเป็นคลัง แปลตรงๆก็เหมือนเป็นห้องสมุด แต่ก็คือคลังภาพคลังอะไรต่างๆ ที่เก็บข้อมูลนะคะพอคุณคลิกนะ คุณก็สามารถลองคลิกไปดูได้ My Library เนี่ยค่ะ คลิกเข้าไป ก็จะมาที่หน้านี้นะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะแต่คุณก็ลองคลิกตรวจสอบดูได้ว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ จากนั้นนี่ลองคลิกดูเนี่ยเห็นไหมคะ ตัวเลือกต่างๆ จะลบไหม ลบ Library ไหมก็ลบตรงนี้ได้ เปลี่ยนชื่อได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เรากลับมาที่หน้าเดิม เราจะลองไปดูที่ Sale คลิก Sale นะคะ ก็จะมาที่หน้านี้ พอมาที่หน้านี้นะคะ คุณจะเห็นว่าเหมือนเขาต้องการให้คุณเหมือนขยายนะที่นี้ก็คือแบบว่าความสามารถหรือว่าผลงานชิ้นงานอะไรต่างๆ ที่คุณมีอยู่นะคะ คุณสามารถที่จะคลิก Join Now ก็ได้ ตรงนี้นะคะ คลิก Join Now พอคลิกแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้ก่อน คือเหมือนเขาให้เราอะค่ะ เหมือนทำการล็อกอินอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ หรือว่าบางคนที่ยังไม่มีบัญชี แต่ว่าคือในฐานะที่แบบเราสร้างกันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็จะมาล็อกอินผ่านนี่เลยค่ะ ก็คลิกไปที่ Account บัญชีของ Google ตรงนี้คลิกเข้าไปเลย นะคะ แล้วก็จะมาที่ตรงนี้แล้วก็โอเคยอมรับนะคะ แล้วก็จะมาที่หน้านี้เห็นไหมคะ มาที่หน้านี้อีกรอบหนึ่งแล้วเขาให้เราอะค่ะเหมือนทำการอัปโหลด asset ก็คือนั่นแหละเหมือนหมายถึงสิ่งที่เราต้องการจะหารายได้จะขายจะมาเก็บไว้ในคลังนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็มาที่หน้านี้จะเห็นว่าตรงนี้พอเวลาเราคลิกเข้าไปก็จะไปที่ไฟล์ภาพอะไรต่างๆ ที่เราต้องการจะอัปโหลด หรือจะมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะคะเนี่ยได้เช่นกัน โอเค สมมุตินะพอคลิกแล้วเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะตรงสีฟ้าหรือตรงนี้ก็ตามเนี่ย ก็เลือกสักภาพหนึ่งนะคะ ที่เราต้องการจะอัปโหลด โอเคอ่ะสมมุติเลือกมาได้ภาพนี้ คุณก็จะเห็นว่าภาพนี้ก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของ New ตรงนี้ค่ะ คือทำการอัปโหลดมาล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นข้อมูลต่างๆเนี่ยคร่าวๆจากภาพฝั่งซ้ายขวาก็ลองแบบเช็คอ่านดูนะคะ ว่าเป็นไฟล์ประเภทอะไรอยู่ในหมวดหมู่ไหน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ จากนั้นค่ะ ทีนี้ให้ดูตรง photo นะคะ เขาก็จะมีประเภทภาพหรือว่าแบบเป็นงานวาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากนั้นก็มาดูในส่วนของ category ก็จะสามารถแยกประเภทต่างๆ แล้วก็เลือกเอาว่า อันนี้เป็น people เป็นคนหรือเป็นสัตว์ หรือว่าเป็นอาหารอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ จากนั้นนะคะก็อันนี้ก็เป็นภาษาเราสามารถเลือกได้แต่ว่ามีไม่กี่ภาษาเองค่ะ มีเท่านี้เองนะคะ ก็เลือกดู จากนั้นนะคะในส่วนถัดมาในหน้าเดียวกันเลย ตรงนี้ก็คืออาจจะให้คลิกหน่อย ซึ่งตรงนี้เราก็คลิกเป็นตอบ yes ไปนะคะ เวลาคลิกตรงนี้ปุ๊บนะเราก็จะสามารถมีส่วนต่างๆ ให้เรากรอกข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ สามารถใส่หัวข้อตรงนี้ได้ โดยเขากำหนดต้องไม่เกิน 200 ตัวอักษรอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนถัดมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของนี่ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเวลาที่เราเหมือนคลิกในส่วนนี้นะคะ นี่ เมื่อกี้ที่บอกไปให้สามารถใส่ topic ใช่ไหมคะ ซึ่ง topic เนี่ยก็แล้วแต่คุณ คุณอาจจะยาวกว่านี้ก็ได้ อันนี้อาจสมมติสั้นๆนะคะ จากนั้น ตรงนี้นะคะ คุณเห็นตรงนี้ไหมนี่คำว่า submit ด้านบนเนี่ยค่ะ มุมบนขวามือ เวลาคลิกเข้าไปเนี่ยค่ะ มันจะขึ้นมาที่หน้านี้ แล้วก็เราสามารถคลิกทำการ submit อาจจะติ๊กถูกก่อน ติ๊กถูกแล้วก็ submit ก็คือกดส่ง จากนั้นนะคะลองมาดูพอเวลากดส่งไปแล้วเนี่ย ก็จะมีข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เพิ่มเข้ามา แล้วก็จะมีตรง keyword ด้วยนะคะ keyword ต่างๆ ซึ่งตรง keyword เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น tag ที่คุณสามารถใส่เพิ่มได้จากหน้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณสามารถใส่เพิ่ม tag ต่างๆได้ จากนั้นนะคะคุณก็ลองดูว่าเนี่ยโอเค ข้อมูลเขาว่ายังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็นในเรื่องของแท็กการกรอกแท็กซึ่งคุณอาจจะไว้กรอกทีหลังก็ได้หลังจากที่ภาพได้รับการรีวิวว่าผ่านไม่ผ่าน ซึ่งคุณจะเห็นตรงนี้ค่ะพอเวลาอัปโหลดและกรอกข้อมูลต่างๆ ตรงนี้เขาจะไปอยู่ตรง in review ก็คือหมายถึงอยู่ในช่วงพิจารณา ช่วงรับการพิจารณาตรวจสอบดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งอาจจะต้องรอประมาณ 2-3 วันก่อนผลจะได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเขาก็จะมาอยู่ในโซนของ not accept ตรงนี้ก็คือไม่ได้รับการยอมรับ ก็คือภาพนั้นไม่ผ่านอาจจะต้องทำการอัปโหลดใหม่ แต่ก่อนอัปโหลดก็จะต้องแก้ไข อาจจะด้วยปัญหาในเรื่องของความคมชัดขนาดอะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้ในส่วนนี้นะคะ ตรงภาพเนี่ยแหละนะคะ คุณมาคลิกตรงเนี่ย file type นะ ก็คลิกก็อาจจะเนี่ยว่าคุณต้องการจะเลือกหมดไหม apply ก็คือประยุกต์ใช้ทุกส่วนที่เลือกให้กับภาพหรือเปล่า เพราะนั้นอันนี้คุณก็ดูตามความเหมาะสมของภาพคุณนะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนถัดมานี่ อันนี้กลับมาที่หน้าเดิมตรงนี้เห็นไหมคะ เน้นย้ำนิดนึงว่าเขาจะแจ้งแบบนี้ว่า ก็คือใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะ ในการที่จะแบบได้รับการรีวิวอะค่ะ ก็คือทางบริษัทเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปตรวจเช็คอะไรต่างๆ ว่าภาพที่เราอัปโหลดเนี่ยผ่านหรือเปล่า นะคะ ซึ่ง 2-3 วันจริงๆเลยนะ คุณอาจจะรอไปแต่ ถ้าเกิดนานกว่านั้นก็อาจจะเป็นเพราะแบบเขามีเขาเรียกว่าชิ้นงานที่ส่งเข้ามาเยอะอะค่ะ ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ เพราะนั้นคุณก็ อาจจะ ต้องรอไปเพิ่มอีก แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันถึงนานจนเรารู้สึกมันผิดปกติ คุณก็อาจจะ ส่งข้อความไปถามในส่วนการบริการลูกค้าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็นี่ค่ะ ทีนี้อันนี้ให้ดูตัวอย่างของอีเมลที่เวลาทำกระบวนการเสร็จสรรพเขาก็จะเหมือนขึ้นมาในส่วนของ ID นะคะ ทีนี้อันนี้เป็น ID เป็น Adobe ID นะคะ เขาบอกโอเค Adobe ID ของคุณคืออันนี้นะ คุณก็ละคือมักจะเป็นอีเมลอะค่ะอาจจะเป็นอีเมลหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ คุณสามารถเช็คอีเมลของคุณดูว่า ID คืออะไรนะคะ ซึ่งเขาก็จะส่งมาแบบทันควันแหละหลังจากที่คุณลงทะเบียนกับ Adobe เขา Adobe Stock อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นในการเปิดบัญชีกับ Adobe Stock นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนาะคุณก็ค่อยๆตรวจสอบดูสิ่งต่างๆ เพิ่มเติมแล้วกันว่าใน Adobe Stock เนี่ยเขามีออปชันอะไรให้เราเลือกสรรทำการอัปโหลดหรือว่าขายหรือว่าหารายได้อะไรได้บ้างนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็วิดีโอใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ